แน่นอนนะครับผมราคาทองคำเมื่อวานนะก็ถือว่านะครับพลิกฟื้นกลับมาได้นะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของ Gold Spot เนี่ยเมื่อวานเนี่ยหล่นไปแถวๆประมาณ สองพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์นะครับก็ถือว่าเป็นแนวรับหลักเลยนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่หลุดนะครับก็สามารถนะครับกลับขึ้นมานะครับปิดแถวประมาณ สองพันเก้าร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ได้นะครับถือว่านะครับการปิดเหนือ สองพันเก้าร้อย เนี่ยยังรักษาโมเมนตัมขาขึ้นของทองคำได้ดีเลยทีเดียวนะครับในส่วนของราคาทองคำเช้านี้นะครับเราก็น่าจะประมาณการกันคร่าวๆเนาะว่าราคาทองเช้านี้นะครับน่าจะเปิดตลาดอยู่แถวๆประมาณสัก สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาทได้นะครับอ้างอิง Gold Spot ล่าสุดตอนนี้ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ดอลลาร์แน่นอนครับว่านะครับตัว Fundamental นะครับหรือข่าวสารนะครับเชิงบวกที่มาหนุนต่อตลาดทองเนี่ยมีค่อนข้างหลายปัจจัยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะครับดอลลาร์นะครับที่ยังคงอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมนะเราจะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยหลุดแล้วหลุดเล่านะครับผมเป็นผลอันเนื่องมาจากในส่วนของนะครับข้อมูลจ้างงานภาคเอกชนของฝั่งสหรัฐนะครับเพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้นะครับแล้วก็เป็นระดับต่ำสุดนับตั้งแต่กรกฎาคมนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยทีเดียวซึ่งถือว่าทำให้ภาพรวมของตลาดแรงงานมันดูแย่นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือนะครับผู้จัดการนะครับฝั่งจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะครับของฝั่งสหรัฐเนี่ยก็ปรับตัวลงนะครับสู่ระดับ ห้าสิบจุดสาม นะครับพูดเอาง่ายๆว่าตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐเมื่อวานนะครับก็ปรับตัวร่วงหมดเลยนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ดอลลาร์เนี่ยนะครับอ่อนค่าลงนะครับผมแล้วก็ไปหนุนนะครับทำให้ภาพรวมว่าเฮ้ยเฟดนะครับอาจจะมากลับมาลดดอกเบี้ยในปีนี้ถึงสามครั้งหรือเปล่านะครับผมปัจจัยนี้ก็เลยทำให้ดอลลาร์เนี่ยเร่งตัวอ่อนค่านะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเมื่อวานนะครับผมนะก็จะมีในส่วนของ คำแถลงนะครับหรือสุนทรพจน์ของคุณทรัมป์เนี่ยที่แถลงต่อสภาคองเกรสนะครับว่านะครับยังมีความนะกระเฮียนกระหือรือที่อยากจะได้เกาะกรีนแลนด์อีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนครับว่าทองคำนะครับก็ยังคงได้ภาพรวมของตัวนะครับสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์นะครับตรงจุดนี้แล้วก็ในส่วนของตัวนะครับแล้วก็ภาพรวมเศรษฐกิจของอเมริกาหลายๆตัวเลยที่ออกมาแย่นั่นเองนะครับภาพรวมวันนี้ก็เลยทำให้ในส่วนของ Dollar Index ครับตอนนี้นะครับปรับตัวร่วงลงสู่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งหนึ่งหก นะครับเห็นไหมครับว่ากราฟเนี่ยดิ่งลงแรงแบบนี้เลยนะครับฉะนั้นแน่นอนนะครับทองคำนะครับซึ่งถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ปกติส่วนใหญ่แล้วจะเคลื่อนไหวตรงกันข้ามในสกุลดอลลาร์เนี่ยปรับตัวขึ้นอย่างชัดเจนเลยและตอนนี้ Gold Spot ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์นั่นเองนะครับผมนี่ก็คือภาพรวมหลักๆนะครับผมที่เกิดขึ้นกับตลาดทองคำเมื่อวานนะครับในฝั่งคุณท่านครับวันนี้พอจะมีปัจจัยอะไรที่ส่งผลต่อตลาดทองคำและตัวเลขเศรษฐกิจอะไรที่จะต้องติดตามกันต่อในค่ำคืนนี้ครับ
ครับผม ใน ในประเด็นวันนี้นะครับที่เข้ามาเนี่ย ณ ช่วงเช้า เลยนะครับ ที่ ที่มีผลกระทบนะครับต่อการลงทุนเนี่ย อ๋อ วันนี้สกรีนไม่ขึ้นเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมขอดูก่อน นะครับ โอเค อืม อืม โอ้ เน็ตกระตุก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ มีท่านหนึ่งบอกว่า เฮ้ย สกรีนหน้าจอไม่ขึ้นนะครับผม โอเค
ครับ
เดี๋ยวนะ เออ ไม่ขึ้นจริง
อ่ะคือแล้วครับผมโอเค
อืม แป๊บหนึ่งนะ คือ คือมันขึ้นหน้าจอของเรา สอง คนจริง ๆ แต่มันไม่ขึ้นหน้าจอลูกค้า โอเค ไม่ขึ้น แฮะ เฮ้ย ช่วงนี้ เดี๋ยวสักครู่นะพี
ได้ครับเดี๋ยวผมลองเช็คดูแป๊บนึง
โอเคหน้าจอไม่ขึ้น ไม่ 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 ไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่ได้เกี่ยวกับพี เกี่ยวกับไอ้ตัวของโปรแกรม
ครับ โอเค
อืม
ขึ้นแล้วเนาะนะครับขึ้นแล้วกดหนึ่งเลยครับ
อื ม ถ้าไม่ขึ้นกด ศูนย์ นะครับ ผมว่าไม่ขึ้นนะ เพราะว่าผมนั่งดูของ ของ ของ Youtube อยู่นะครับว่ามันไม่ขึ้น เออ แปลกเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะ
ครับ ครับสักครู่นะครับ
อืม อืม
ไม่ขึ้นนะครับกดศูนย์โอเคครับไม่ขึ้นครับคุณท่านอ่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ใช่ๆไม่ขึ้น อืม
สักครู่นะครับ
เดี๋ยวนะเพราะว่า
อ่าเหมือนจะยังไม่
ในอามาแล้ว
อ๋อตอนนี้มาแล้วครับอ่ามาแล้วอ่าโอเค
เออ หน้าจอมันดีเลย์นะครับ เพราะว่าผมกดแล้วหน้าจอมันจะดีเลย์มากๆเออ
ครับ มันเพิ่งหายไปช่วงคุณท่านใช่ไหมฮะโอเค
หาย <chuckles> ตั้งแต่คุณพีครับ
เอาเหรอ <laughs> เอาที่พูดมานี่คือไม่ขึ้นเลยโอเคครับ
<chuckles> หาย โอเค อืม ก็ ก็พูดแล้วก็
โอเค
เออ ก็ ก็ได้ ได้ประมาณหนึ่งนะครับ คือคือณตอนเนี้ยนะครับ
ได้ครับ
เรา เรากำลังคุยว่า คำถามคือ ทำไม ดีทองขึ้นนะครับ เมื่อ สิบเก้า
อืม
นาทีที่ผ่านมานะครับ ทางฝั่งของ ซี เอ็น บี ซี เนี่ย มีการเล่นข่าวในฝั่งของความกังวลเรื่องสงครามการค้าที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะก่อนหน้าเนี้ยนะครับ ในฝั่งของสงครามการค้าเนาะ เราก็เห็นตอนทรัมป์ หนึ่ง เนี่ย ก็มีการเล่นสงครามการค้าสุดท้ายเนี่ย จีนก็ยอมนะครับมาเจรจาเนาะ แต่ ณ ตอนนี้นะครับ จีนมีการเปิดหน้าแรกนะครับผม ก็คือว่าในฝั่งของสงครามการค้าแบบใดๆก็ตามเนี่ย จีนระบุว่านะครับ พร้อมที่จะสู้กับอเมริกาจนถึงที่สุด หมายความว่าในกรณีนี้นี่เองเนี่ยนะครับ
อืมครับ
จีนพยายามที่จะขึ้นมาเป็นหัวหอกนะครับในการต่อต้านสหรัฐ ถามว่าแล้ว ณ ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็น สหรัฐเนี่ย หรือจีนเนี่ยนะครับจะแซงสหรัฐในเร็วๆนี้หรือไม่ นะครับก็ต้องบอกว่า มันเป็นไปได้ยากครับในห้าปีเนี่ยนะครับน่าจะเป็นแทบไม่ได้เลยถามว่าเฮ้ยทำไมถึงถึงถึงคิดแบบนั้น นะครับ เอาง่ายๆก่อนนะเราก็ต้องดูว่าณปัจจุบันเนี่ย ในฝั่งของเศรษฐกิจนะครับ จีนมีขนาดเศรษฐกิจเท่าไหร่อเมริกามีขนาดเศรษฐกิจเท่าไหร่ณตอนนี้นะครับเศรษฐกิจของอเมริกามีอยู่ยี่สิบเก้าล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ นะครับ ถามว่า แล้วจีนมีขนาดเศรษฐกิจเท่าไหร่นะประมาณสักเอ่อสิบแปดเกือบสิบเก้าล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเท่ากับห่างกันจริงๆเนี่ยห่างกันที่สิบล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ สิบล้านล้านคำถามคือตีจีนนะครับจีนเนี่ยประเมินการขยายตัวของเศรษฐกิจกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับประเมินอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ คำถามคือโอ้โห กว่าจะไปถึงอเมริกาได้เนี่ยโอ้โหใช้เวลาน่าน่าจะเกินมากกว่าสิบปีนะครับเพราะว่าการที่จะขยายตัวให้ถึงประมาณสิบล้านเนี่ยมันต้องขยายตัวประมาณสักเกือบเกือบ เอ่อ ถ้าตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นยี่สิบล้านเนาะต้องเกือบเกือบประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ กว่าจะโตได้แบบนั้นนะครับแล้วก็การโตแบบเนี้ย อเมริกาก็โตครับแต่โตประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ มันยิ่งหนีเข้าไปใหญ่ฉะนั้นในรอบสิบปีเนี่ยเราจะยังไม่เห็นในฝั่งของจีนเนี่ยเข้ามา แทนที่ของอเมริกานะครับแต่จีน ในการทำรูปแบบนี้คือเขาพยายามที่จะเป็นหัวหอกในการต่อต้านใช่ไหมที่เราบอกกัน ถ้ามีชาติไหนไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโกหรือแคนาดาเห็นด้วยกับจีนขึ้นมาเนี่ยยุ่งนะ มันจะทำให้ ขั้วอำนาจเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนเล็กน้อย นะครับทำให้ในฝั่งของเอ่ออเมริกาเนี่ยจะโดนโดดเดี่ยวหรือเปล่าเอออันนี้น่าสนใจ นะครับ เพราะว่าแต่พฤติกรรมของจีนเองก็ตอบรับตรงๆนะครับว่าเขาเขาไม่คิดจะเจรจานะครับผมเพราะว่าเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ย ในช่วงของวันที่สี่ สี่เดือนที่แล้วนะครับคือสี่กุมภาเนี่ยอเมริกาก็ขึ้นภาษีสินค้าทุกทุกอย่าง all item นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วันที่สี่มีนาก็ขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จีนเองเนี่ยก็มีการตอบโต้อยู่ตลอดเวลา นะครับล่าสุดก็มีการขึ้นภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะกับสินค้าต่างๆของทางอเมริกา มันทำให้ แนวทางนะครับของ ของสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยมันยังรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับและทั้งนี้นะครับเมื่อวานที่เราเห็นภาพว่าเฮ้ย ใน ในฝั่งของทาง การพิจารณานะครับว่าทรัมป์เองจะ ลดภาษีนะครับจาก จากตัวของทางแคนาดากับเม็กซิโกมาไหม ปรากฏณตอนนี้มันมีแค่กระแสข่าวอย่างเดียวนะครับที่ที่ทรัมป์จะมีการลดนะครับภาษี พอมันมีแค่กระแสข่าวอย่างเดียวก็ก็ก็ได้แค่นั้นแหละครับ นะครับเพราะว่าความเป็นจริงก็คือว่าภาษีมันเดินไปแล้ว มันขึ้นมาแล้วนะครับผมแล้วก็ เอ่อ ณ เวลานี้มันมีความเสี่ยงหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ถามว่าแล้ว แล้วการยกเว้นภาษีเนี่ย จะยกเว้นภาษีอะไร ปรากฏเมื่อวานเนี้ยเขาบอกว่ายกเว้นภาษีเนี่ยเฉพาะ เอ่อ ทุกอย่างนะครับ แต่วันเนี้ยเปลี่ยนไปอีกอย่างแล้ว ก็คือยกเว้นเฉพาะสินค้าเกษตร มัน มันเปลี่ยนไปเรื่อยเลยครับ แต่สุดท้ายเนี่ยสงครามการค้ามันยังเกิดนะครับ จากเมื่อวานที่ลงแรงๆเนาะ ก็กลับขึ้นมา rebound นะครับ แล้วการ rebound รอบนี้ดูดีหรือเปล่า ก็ดูดีมากๆนะครับ แต่ถามว่าในมุมผม ผมเองผมมองว่าสงครามมันยังรุนแรงอยู่ไหมนะครับ ผมก็บอกว่ามันก็ยังรุนแรงอยู่นะครับ เพราะเนื่องจากว่าตอนเนี้ย เอ่อ ทางฝั่งของยูเครนเนี่ยโดนตัดความสัมพันธ์กับอเมริกาเนาะ อเมริกาไม่ได้ให้ความร่วมมือ ไม่ให้ความช่วยเหลือ แล้วก็ไม่ให้ อ่า ในฝั่งของทาง ทางข่าวนะครับ ทางข่าวนะ หมายความว่าทางข่าวทางทหารเนี่ย อเมริกาไม่ได้ให้แล้วนะครับ ไม่ได้ให้แล้ว ก็เลยมีประเด็นตามมาเลยแหละว่า เฮ้ย สงครามมันจะรุนแรงมากขึ้น เพราะช่วงเวลาช่วงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ เอ่อ ในฝั่งของทางรัสเซียเนี่ยต้องบุกหนัก ทางนี้เนี่ยมันมีภาพกลับกันหน่อยนึงนะ เพราะว่าสงครามการค้า เอ้ย โทษครับ การเจรจาระหว่างสหรัฐกับยูเครนเนี่ย เขากำลังเจรจาเรื่องของ ของแร่หายากเนาะ มันมีประเด็นขึ้นมาครับ ตรงที่ว่าเมืองที่รัสเซียเนี่ยมีการยึดเอาไว้ มันเป็นแหล่งของแร่หายากครับ คำถามคือถ้าเกิดว่า เอ่อ อเมริกานะครับ มีการเซ็นสัญญากับยูเครนจริงๆ ว่าจะทำ ทำเหมืองขุดนู่นนี่นั่นเนี่ย สุดท้ายอ่ะ มันก็คือเมืองที่อยู่ในฝั่งของทางรัสเซียควบคุมอยู่ ทำให้เห็นภาพว่าทำไมทรัมป์ถึงจะต้องเจรจากับปูตินก่อนด้วยเหมือนกัน โอเค มันเป็นเรื่องสำคัญนะ โอ้โห มัน มันก็เลยอีลุงตุงนางครับ เพราะถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ ที่อเมริกากับ กับ เอ่อ ยูเครนเซ็นสัญญาเนี่ย มันก็ต้องไปไล่เมืองคืนกับทางฝั่งของรัสเซีย โอ้โห มัน มัน มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะครับ มันเป็นเรื่องใหญ่แหละ ก็เลยเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาทองเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น อันนี้คือมุมมองของการเมืองโลกนะ ยังไม่นับเรื่องเศรษฐกิจ ไม่นับเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจ อันนี้คือประเด็นบวก <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ถ้าไปนับเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ ที่ตามมาเนี่ย วันนี้สิ่งที่ต้องจับตาก็คือว่า หนึ่ง นะครับ เรื่องของไพ่นะครับ รอบนี้ออก สิบเอ็ด โมงนะ คาดการณ์ว่าน่าจะออกมาเนี่ยเหลือประมาณสัก หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเก่า หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะ หมายความว่าเงินเฟ้อลดลงนะครับ เอ่อ เงินเฟ้อลดลงบาทจะแข็งหน่อยๆนะ อีกนิดนึงนะครับผม แล้วก็ เอ่ ในส่วนของ Retail Sale ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ที่อยากให้ติดตามเนี่ยตอน สองทุ่มสิบห้า นะครับ กับการประชุมตัวของ เอ่อ ดอกเบี้ยนะครับของทางยุโรปที่คาดการณ์ว่าน่าจะเห็นการลดดอกเบี้ยตัวนี้คือตัวสำคัญนะครับ ที่น่าจะเข้ามากระทบกับการลงทุนแบบเยอะๆเลยนะครับผมก็น่าจะเห็นการลดดอกเบี้ยนะครับ ลดดอกเบี้ยยูโรอ่อน ดอลลาร์แข็งนะ ระวังนะครับ แล้วก็ในฝั่งของจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาเนี่ยลดลงนะครับ เท่ากับว่าในภาพใหญ่นะครับ ที่เป็นภาพการเมืองเนี่ยเป็นปัจจัยบวกต่อทอง ภาพเล็กๆที่เป็นตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยเป็นปัจจัยลบต่อทองนะบอกก่อนนะครับ แล้วสิ่งที่ <coughs> แล้วสิ่งที่ เอ่อ ในฝั่งของ ของทรัมป์เองเนี่ยนะครับ เหมือนตอนเนี้ยทรัมป์มีการประกาศเลื่อนเก็บภาษีรถยนต์จากเม็กซิโกกับแคนาดาแล้วนะนะครับ ที่เห็นข่าวล่าสุดนะ ที่คุยกันอยู่เนี่ยนะครับ
ใช่ครับผม
คือ โอ้โห มัน
เอ่อ เสียงหายนะครับ
มันเกรียนไปหมดเลยพี่
โอเค
หมายความว่านะครับ เฮ้ย ก็ทำให้ความร้อนแรงเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้มาก โอเค อะ มาแล้วเนาะ นะครับ มาแล้ว มาแล้ว
ครับ
โอเค ก็ ถ ถามผมว่าผมเอาไงนะครับ ถ้าในมุมผมที่ผมเห็นณตอนเนี้ย อะ ตรงเนี้ยมันทะลุขึ้นจริงครับ มันขึ้นมาเป็นขาขึ้นใช่ไหม ก็ใช่ ถ้าเกิดว่าท่านจะตามลองเนี่ย เล่นสั้นๆได้ถึงแค่ สามสิบ นะ ถึงแค่ สองพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับ แต่ว่าถ้ารอบนี้ไม่ผ่าน ไฮเดิมแถว สองพันเก้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย สามารถเล่นช็อตได้นะครับ คือถ้าในมุมผมอะ ถ้าผมจะเล่นน่ะ ผมอาจจะเล่นแถว สามสิบ สี่สิบ แล้วก็ ห้าสิบ สต็อป หกสิบ นะ อืม ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าตอนนี้เริ่มเห็นท่าทีของทรัมป์อะที่อ่อนลงในเรื่องของ ของสงครามการค้าระหว่างในฝั่งของทาง เอ่อ เม็กซิโกกับแคนาดานะครับ เพราะถ้าเกิดว่าลดในเรื่องของ อ่า เก็บภาษีรถยนต์ได้เนี่ย มันมีโอกาสลดอย่างอื่นได้ครับ ระวังกันด้วย ช่วงนี้ตลาดมีโอกาสผันผวนนะครับ อาจจะขึ้นแรงและก็ลงแรงได้นะครับ ช่วงนี้ระวังหน่อย อ่ะ เชิญพี่ต่อครับ
ครับ ก็มาดูในส่วนของภาพรวมนะครับ Dollar Index ตอนล่าสุดนะครับ เราจะเห็นว่า Dollar Index ตอนนี้นะครับ ภาพรวมในกราฟรายหนึ่งวันเนี่ย ทรงเนี่ยเสียเอามากๆเลยนะครับผม เราจะเห็นดอลลาร์เนี่ยนะครับ มีการอ่อนค่าลงนะครับต่อเนื่องกัน
ครับแป๊บหนึ่งนะพี่ แป๊บหนึ่งนะ
โอเค
พี พี
ได้ยินไหมครับ ฮัลโหลครับ
สักครู่สักครู่ เอ่อ หน้าจอพีไม่ขึ้น ให้พีเอาหยุดนำเสนอหน้าจอแล้วขึ้นใหม่
อ๋อเหรอครับ อืม
น่าจะขึ้น
โอเคครับ สักครู่นะครับ
หยุด หยุดนำเสนอ เออ ใช่ ลองขึ้นใหม่สักที
อ่ามาได้ยังครับโอเค
อืม โอเค แป๊บหนึ่งนะ รอดูอยู่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
มันดีเลย์ประมาณ ห้า วิแหละ ก็น่าจะเห็น
ขึ้นไหมเอ่ย
อาขึ้นแล้ว โอเค
โอเคนะครับผมเริ่มเลยนะครับผมแล้วจะเห็นว่าภาพรวมตอนนี้นะครับดอลลาร์ตอนนี้ไหลเป็นน้ำตกเลยนะครับมีการปิดร่วงต่อเนื่องสามวันติดนะครับและตอนนี้นะครับในส่วนของตัว
อืม
Index ดอลลาร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่จุดสี่หนึ่งหนึ่งสามสอง นะครับก็ยังคงมองว่านะครับดอลลาร์เนี่ยยังไหลต่อได้อีกนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับในเชิงตัวสินทรัพย์ทองคำนะครับที่ปกติเนี่ยจะเคลื่อนไหวผกผันกับดอลลาร์อยู่แล้วเนี่ยนะครับน่าจะได้รับแรงหนุนเชิงบวกในระยะนี้ต่อนะครับผมหากเรายังเห็นการไหลตัวของดอลลาร์นะครับปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับล่าสุดครับในส่วนของตัว dollar index เนี่ยก็ทำให้ในส่วนของทองคำนะครับปรับตัวขึ้นมานะครับเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ยนะครับผมของทองคำเนี่ยถือว่ามีการปิดบวกต่อเนื่องเป็นวันที่สามแล้วนะครับแล้วก็เช้านี้เองครับมีการเปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยสิบแปด นะครับและตอนนี้ Gold Spot ก็วิ่งมาอยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยยี่สิบหก บ่งบอกว่าฝั่งซื้อเนี่ยนะครับ volume ฝั่งซื้อเนี่ยเข้ามาเอฟเฟกต์ต่อตลาดนะครับปริมาณสูงเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นแบบนี้นะครับในส่วนของทองคำนะครับก็ยังมองว่าวิภาพรวมใหญ่เนี่ยมันก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ bullish trend ชัดเจนนะครับฉะนั้นกลยุทธ์ฝั่ง buy เนี่ยนะครับในภาพรวมระยะกลางระยะยาวเนี่ยยังโอเคอยู่นะครับผมแม้ว่าจะมีการพักตัวในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับแต่ว่าทองคำเนี่ยก็สามารถนะครับมายืนเหนือ สองพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็เดินหน้านะครับมาจ่อทดสอบแนวต้าน สองพันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ยนะครับถ้านะครับภาพรวมแล้วนะครับ สองพันเก้าร้อยสามสิบ เบรกผ่านนะครับมันจะทำให้ทรงของทองคำเนี่ยกลับมาเป็นขาขึ้นที่ดีเลยนะครับในระยะนี้นะครับฉะนั้นนะครับภาพรวมโดยสรุปนะครับ time frame ภาพรวมใหญ่เนี่ยทองยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับแม้จะมีการพักตัวลงมาบ้างนะครับแต่ว่ายังเป็นการพักตัวเพื่อไปต่อนั่นเองนะครับฉะนั้นฝ่ายระยะกลางระยะยาวนะครับยังคงเล่นสถานะ buy ได้นะครับทีนี้ตัดกลับมานะครับในภาพรวม time frame รายสี่ชั่วโมงกันบ้างนะครับ time frame รายสี่ชั่วโมงแน่นอนนะครับตอนนี้กราฟแท่งเทียนนะครับผมนะสามารถทะลุ cloud เนี่ยที่ทำหน้าที่เป็นแนวต้านได้แล้วนะครับผมนะแล้วก็กลับมายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันและหนึ่งร้อยวันได้แล้วนะครับหลังจากที่เป๋หลุดลงไปนะครับทดสอบเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันนะครับแล้วก็ rebound ขึ้นมานะครับการซื้อนะครับบริเวณเส้นค่าเฉลี่ยก็ถือว่าเป็นซื้อบริเวณโซนแนวรับที่ดีนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราก็จะเก็บของโซน สองพันแปดร้อยสามสิบ ได้รอบหนึ่งแล้วเนาะนะครับ สองพันเก้าร้อยห้า ดอลลาร์เนี่ยก็ได้แล้วนะครับและตอนนี้ทุกอย่างกลับมายืนเหนือเส้นเฉลี่ยทั้งหลายนะครับบ่งบอกว่าแนวโน้มขาขึ้นเนี่ยกำลังกลับเข้ามาในตลาดนะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าในระยะนี้นะครับกลยุทธ์แนะนำนะครับก็ยังเป็นกลยุทธ์การย่อและ buy นะครับผมย่อย่อที่ไหนล่ะนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ไปรอซื้อตรงเส้นค่าเฉลี่ยไหมนะครับตรง ร้อย สองพัน เก้าร้อยห้า นะครับ สองพันเก้าร้อยสิบเอ็ด นะครับ หรือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ก็เป็นกระจุกแนวรับโซนนี้นะครับผมนะฮะ แล้วก็มีเป้าหมายถัดไปเนี่ยนะครับ สองพันเก้าร้อยสามสิบ ครับ สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ณ โซนแนวต้านดังกล่าวนะครับ ราคาทองไทยอาจจะเห็นราวๆประมาณ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ถึง สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เอาตรงนี้ก่อนเนาะ เล่นกรอบนี้ไปก่อนนะครับ ส่วนนะครับ จุด สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ สามพัน จะมาไหมนะครับ แน่นอนเขาต้องพังทลาย สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ไปนะครับ ถ้าพังทลายได้เนี่ยจะเปิดโอกาสให้ทองเนี่ยมีโอกาสไปพิชิตนะครับ สามพัน ดอลลาร์นะครับ ตรงนั้นเนี่ยราคาทองไทยนะครับก็จะมีโอกาส test แถวๆประมาณ สี่หมื่นหกพันแปดร้อย ถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ในเบื้องต้นเลยนะครับผมนะ นี่ก็คือภาพรวมนะครับของทองโลกตอนนี้ ซึ่งถือว่านะครับพลิกกลับมานะครับเคลื่อนไหวบนกลุ่มเส้นค่าเฉลี่ยทั้งหลายนะครับ แล้วก็เคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มคลาวขาขึ้นด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับกลยุทธ์ที่แนะนำเนี่ยยังเป็นกลยุทธ์การย่อบายนะครับ ส่วนราคาทองไทยนะครับ เราจะเห็นว่าราคาทองไทยตอนนี้ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ในกรอบของทองไทยนะครับ year to date ตั้งแต่ต้นปีเราจะเห็นว่าราคาทองไทยเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย ตั้งแต่ สี่หมื่นสองพัน ปลายๆนะครับ แล้วก็วิ่งมานะครับแถวๆประมาณสัก สี่หมื่น นะครับ เกือบ สี่หมื่นเจ็ดพัน เนาะนะครับผมนะ ก่อนที่จะมีการย่อตัว ฉะนั้นนะครับทองไทยในระยะนี้เนี่ยก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนี่แหละฮะ ไซด์เวย์ สี่หมื่นหกพัน ถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน อยู่ในกรอบใหญ่นะครับ ฉะนั้นหากใครเนี่ยนะครับจะเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับ ก็ยังมองว่าราคาโซนหากไม่หลุด สี่หมื่นหกพัน เนี่ยนะครับยังเป็นราคาที่น่าสนใจนะครับ สี่หมื่นหกพัน ต้นๆ สี่หมื่นหกพันสองร้อย นะครับผม แล้วก็นะครับมาลุ้นเป้านะครับ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยกรอบนี้ยังเล่นได้อยู่ เพราะว่ากรอบนี้นะครับสร้าง pattern sideway มาตั้งแต่นะครับวันที่ สิบเอ็ด เดือนกุมภาพันธ์นะครับผม ซึ่งพอนานพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะน่าจะมาลุ้นนะครับว่า สี่หมื่นหกพันห้าร้อย เนี่ยเบรกไปได้หรือไม่เพื่อลุ้นต่อตรง สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ นี่ก็คือภาพรวมนะครับกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ที่ยังมองว่าฝั่ง buy นะครับยัง buy ได้นะครับ แล้วก็เราก็น่าจะมีแนวต้านที่น่าจะไปลุ้นแนวต้านแรกเนี่ย สองพันเก้าร้อยสามสิบ เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทในฝั่งรับซื้อคืนนะนะครับ แล้วก็ เบรกตรงนี้ไปได้ก็เป้าถัดไปก็จะเห็น สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ราคาทองไทยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แน่นอนดอลลาร์ที่ปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับ ก็จะทำให้เงินบาทในระยะนี้นะครับ แข็งค่าลงนะครับเรื่อยๆนะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาติดตามในส่วนของสถานการณ์ค่าเงินบาทนะครับ และเอฟเฟกต์ต่อค่าเงินบาทที่อาจจะส่งผลกระทบต่อราคาทองในประเทศนะครับ กับคุณท่านกันต่อครับผม
ครับ เอ่อ ในฝั่งของเงินบาท วันนี้ก็ โอ้โฮ กลับมาแข็งค่าแบบที่เราเห็นกันเนาะ นะครับ แข็งแบบแข็งมาก ๆ การ การแข็งค่าแบบนี้เราเห็นได้ชัดนะครับว่า มันเกิดจากเรื่องของการที่คนเก็งว่าตัวของ ซี พี ไอ เองอะ หนึ่ง ในฝั่งของ ซี พี ไอ นะครับ เอ่อ น่าจะออกมาลดลงจากครั้งก่อนนะครับ เป็นปัจจัยที่ ที่ ที่กระทบแหละ อืม หน้าจอไม่ขึ้นแฮะ
อ่าไม่เลย
โอเค เดี๋ยวนะ แม่
ผมก็เช็ค
โอเค อืม น่าจะขึ้นแล้วล่ะ
ยังไม่ขึ้นเอาเดี๋ยวนะสักครู่นะครับ
อืม
มัน delay มัน delay
อืม โอเค มา
โอเคครับ
นะครับ อะ คือพอ พอบาทที่จะแข็งนะครับ ถามว่ามันแข็งจาก แข็งจากตัวเลขนั่นแหละ แต่รอบเนี้ยการแข็งอะมันมี Low ของมันอยู่ ก็คือ สามสิบสามบาทสามสิบ ตังค์ นะครับ ถ้าจะสะสมผมว่ารอให้ประกาศ สิบเอ็ด โมงนะครับ มันจะแข็งอีกหน่อยประมาณสัก สามสิบสามบาทห้าสิบ ไม่เกิน สามสิบสามบาทสี่สิบ หรอกนะครับ ก็อยู่แถวนี้แหละ แต่ แต่นะ ถามว่าทำไมมันถึงแข็งได้ หนึ่ง คือพอ ซี พี ไอ ที่มันลดลงมาเนี่ย มันเป็นเป้าหมายของธนาคารกลางนะครับ ที่บอกว่าถ้าเกิด ซี พี ไอ ยังอยู่ที่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย น่าจะเห็นการคงดอกเบี้ยต่อนะครับ เนื่องจากว่า เอ่อ ธนาคารกลางเนี่ยของไทยนะครับ ก็คือควบคุมเงินเฟ้อแหละว่าไม่อยากให้มันน้อยกว่านี้ หรือไม่อยากให้มันสูงกว่านี้ เพราะถ้าเกิดว่ามีการแบบว่ายังคงดอกเบี้ยระดับนี้อยู่เนี่ย เงินเฟ้อก็ยังอยู่แถวนี้แหละ ในกรอบที่เขาต้องการนะครับ อะ มันก็เป็นภาพนี้ แต่อาจจะแข็งบ้างเล็กๆน้อยๆ พอบาทที่แข็งทองขึ้นนะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันก็เลยทำให้ทองคำไทยอะเล่นยาก เพราะอะไรครับ เพราะว่าพอบาทมัน มัน มันลงมาใช่ไหม แต่ทองมันขึ้น มัน มันภาพมันคานกันสองอันเลยครับ มันทำให้ราคาไม่ไปไหน พอราคาทีนี้ไม่ไปไหนเสร็จปั๊บอะ ผมอะกังวลว่าช่วงตั้งแต่บ่ายนะครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงช่วงกลางคืนเนี่ย เราจะพบกับการรับข่าวว่า ทรัมป์เนี่ยเริ่มใจอ่อนเรื่องสงครามการค้ากับทางฝั่งของ เอ่อ ตัวของทาง เอ่อ เม็กซิโก แคนาดา นะครับ เดี๋ยวมันจะมีประเด็น แล้วพอเราดูกราฟเนี่ย ภาพสั้นๆน่ะ ผมว่ามันเริ่มดูไม่ดี คือถามว่าทำไมถึงเริ่มดูไม่ดี เพราะว่าภาพระยะสั้นของทอง ของทองคำไทย ท่านจะพบว่า ท่านจะเห็นว่าหลังจากเนี้ยที่เรา ที่เราเจอกันเนี่ย มันไม่ค่อยผ่าน High เดิมครับ แล้ว High อะ มันลดลงเรื่อยๆ นะครับผม โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อืม อืม โอเค มันไม่ผ่าน High เดิมนะครับ แล้วมันลงมาเรื่อยๆ สิ่งที่ท่านเจอคือตอนเนี้ยนะครับ ระยะสั้นเนี่ยมันเริ่มดูไม่ดีแล้ว ระยะสั้นน่ะมันจะขึ้นได้ไกลสุดอะประมาณ สี่หมื่นหกพันหกร้อย อืม เนี่ยคือ คือความน่ากลัวของทองช่วงนี้ มัน มันเปลี่ยนเร็วครับ บอกก่อน เราก็เลยบอกตั้งแต่เมื่อเช้าว่า เฮ้ย ทองจริงๆแล้วอะ มัน มันยังไม่น่าซื้อนะ ส่วนใครที่มีของอะ วันเนี้ย ห้าร้อย มีโอกาสเห็นแหละ เออ ถ้าปิดก่อนได้ก็ดีนะครับ เล่นสั้นๆนะ ปิดก่อนได้ก็ดี แล้วก็ใครที่อยากจะซื้อใหม่อะ ตอนเนี้ย แนว แนวรับ ไม่ใช่ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อย แล้วนะ แต่เป็น สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ โอเค อ่ะ เป็น เป็นประมาณนี้นะครับผม อ่ะ นี่คือข้อมูลโดยสรุปทั้งหมดครับ